กลับบ้านแล้วค่ะ เด็กหน่อยกลับบ้านแล้วพี่น้อง
พี่ลำใหญ่
ขากล่องก็ไปบ่ได้แล้ว นี่พี่เพชรกลับก่อนเด้อพี่เพชร
คนซื้อหยังก็เพชรติ
ซื้อเพชรซื้อเพชร อันนั้นกับพี่เพชรคือกันพี่เพชรสิไปแล้วเด้อ
เพชรบ่ไปส่งเพชรติเพชรโอ้เพชรตัดเพชร
เพชรเพชรเพชรนั่นจอบจอบเล่งตะไคร้เพชรนั่น รุดโซ่ละว่าแล่นรุดอหล่น
ตัวก็เลยให้มันสั้นทีดี
ฝ่าวแห้ง
บ้านแล้วจ้า
ขากล้องก็หักพี่น้อง ขากล้องก็แบดเมิด ไปไป เมื่อบ้านเมื่อบ้าน
เอ้ยเดี๋ยวป้าว่าป้า ปลาโคตร
นี่ปลาจำนี่ เอาไปซื้อเอาอะไรจ้าโถไปเห็นปลาโคจะเสีย
ไปวานเหี้ยนี่ เอาไปได้เอาไปเลย
โอ้ยโอ้ยพี่ปี เสร็จละ
โอ้
พี่ลำไยยางบ่ทันดอก
พี่ลำไยยังไม่ออกมาอยู่
ไปแล้ว
นั่นนี่ฮอดบ้านเรา
หืม ไปจะเบียดกันสิตกถนนแล้ว
ลัดลัดทางก่อน อันไปไว้เดี๋ยวผู้บ่าวรับไงยังบ่ท่าน
เออ พี่ลำไยยางบ่ทัน เต็มถนนแล้วพี่น้องเอ้ย เอา พี่ปีกับพ่อปีปี
เดี๋ยวตายเพลงกว่าอยู่
<laughs>
อาจารย์โตปลูกปลาครับพ่อ
ยังละท้อง โอ้ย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 ตายแท้ตายแท้ ท้อง มวนไหล พี่ลำใหญ่ ไปไปไป
นี่กระถาน้องอยู่
อาจสิสั้นๆในเด้อพี่น้องเอ้ย ไม่กันสั้นไปบ่ได้
อันนี้ก็ย่างหาผู้บ่าวด้วยกัน
<laughs>
ยังเส้นดาด
พี่ลำใหญ่นะคะโอ้ยนั่นจอดกลางทาง
ตามผู้บ่าวกลับบ้านเฮ็ดจังไร
โอ้ยลูกสาวข่อย
อีกไปบ่ไปเลย
พ่อผู้บ่าวมาพ่อกับดิกาปันใดกับบ่ยอมย่าง
เบิ่งก่อนเขาเลย
ลืมน้องชั่วขณะ เฮ้ยเฮ้ย
ผู้บ่าวรอขัดไทย อีหยังล่ะ พ่อใหญ่อูดก็ยากแต่น้ำหมาอยู่
ไปร่วมน้ำเขา
<laughs>
เฮ็ดอยากไปร่วมในเขา
ครับเนี่ยมาหอดด้านนี้แหละไป
กลับแม่กลับบ้าน
โน่นเดินเดินเดิน เดินเดินเหมือนเหมือนป้าเขาเลยอ่ะอ้วนเออ ดูป้าเขาถ่ายนะ
ผู้บ่าวขัดถ่ายผู้บ่าวขัดถ่าย
ตะเว้นสิตกดินแล้วพี่น้อง ตะเว้นตกดินแล้ว
ตัดหญ้าออกไม่ไงเลยมันเป็นไม่ถึงเลยไม่จะเป็นเลย
อืม
นี่มองหันแหงกันงามที่น้อยเป็นหลายเลย
เต็มถนนไปเลยคุ้ม
แต่ตรงนี้ลูกจอง
เออ คุ้มคุ้มถนน
ปะมันเลยนะ มันหู้เลย
พูดอะเบิ่ง
เมื่อแรงสิมาอีกบ่ฝนนี่
บ่บ่บ่คว้าอุ้มบุญเลยคว้าจะสาวปีเลยเนี่ย มาเท่น
บ่เห็นบ่ บักล่ำดึงดึงโบประกันไว้ก่อนนะเนาะไม่อยากให้หนีอ่ะเนาะ เอ้าแม่เจเจบอกไม่ขาดคำเนาะบอกว่าให้ดึงโบออก
<laughs>
เอาดึงออกจริงๆอ่ะเนาะ โอ้ยหันไปอีกทีเอ้า
ที่ลำถอดให้เลยเนาะ
บอกบอกบอกพี่ลำไม่ดึงติผู้บอกให้อันพ่อเสมบอกให้พ่อเสมดึง
โอ้ยบอก พอดีบอกบอกให้พ่อควานแหละ
เออ
เอาโบออกนะ
บอกว่าเราออกแล้วออกบ่ท่านที่ลำถอดให้ก่อนแล้วบอก
กำลังอ่านบอกบอก
พี่ลำพี่ลำบอกว่าเดี๋ยวถอนให้เอง
บ่ต้องยากบ่ต้องยาก
ดึงเอาเป็นตัวประกันเลย
เอาโบมาเป็นประกัน
เอาแล้ว
มาจับ
วัยรุ่น
ไปก่อน
ท้องไปยังจังเข้าไปทางในแท้
น้ำน้ำน้ำ เดินมาก็ไม่ไกลนะแป๊บเดียวเอง พี่ปีไปเล่นดินบนอกโลกเลย มวนแห้งเลย มวนอันดินเนาะ เอาพ่อแม่นกล้องเจ้าใบสิ
มื้อนี้มีตลาดนัดบ่รถคือแล่นหลายแท้ เต
เจ้าบ่หูเสียค่ะ
ลืม
ไปขี่รถผ่านไปซื้ออันเสื้อน้ำมันของนั่นเมื่อนี้ซื้อมาซื้อกับเขาไปสอบบัวซื้อกับเขาอ้างตลาดเขาตั้งแต่สั่งอยู่
กลางอยู่เลยกลางอยู่เลยล่ะ
เขากำลังตั้งห้านตั้งศาล
เราขึ้นไปบ้านเรา
โอ้ยเฮ็ดกับเขาอยู่นั่นเลยเนาะ
คุณชายทอง นั่นไปแผ่วไว้อีกแล้วคุณชายทอง รถเพิ่นไหนรถเพิ่นไหน <laughs> อิ่มเด้
ทางกุญแจหลัก อัน ช่วงใหญ่
ข่อยนี่แล้วสิไปบ่ได้แล้วข่อยบ่มีขา
โอ้ยคล้ายๆว่าไปบ่ได้แล้วมีขาว่าซั่นว่า
บ่มีขา
ไปออกไปไป
ออกไปร้านค้า
ออกไปร้านค้า
ออกไปยังตลาดค้าแท้
เออ
โอ้
ไปหมองอื่นบ่ได้สิ
<laughs> อาจสิสั้นๆในเด้อพี่น้องเพราะว่า ไม่กันสั้นไปแล้วนี่ แบตหมด <laughs> แบตบ่หลายเนาะค่ะ ก็เลยหมด เต็มถนนไปเลยคุ้ม ถนนนี้คุ้ม เอาบ่อยู่แล้วบ่แม่นตังเออบ่แม่นอันนั้นอุ้มได้ ถ้าอุ้ม บ่อุ้มบ่ต้องบ่ต้องอันตราย
ว้ายกันทั้งเล่นนี่ไปเลยเด้อนั่น
เออ ใจอีหยังตัวอีหยังแล้วหมานี่แหล้วสิคัก เก็บได้หญ้าเหี้ยข้างทาง
หมู่บ้านแห่งคัก
ญาติกัน
อันมอเตอร์ไซค์พ่วง รถรถใส เห็นบักนัดว่างกันเครื่องกันมอออกว่างของนางบักนัดบนเฮียเบิดรถข่อยบอกว่าบักนัดเฮียบอกเก็บเอาสวยไปอาดหลาน
เบาลำไย คัดท้ายค่ะ
อ่านเม็นเห็นบ่เห็นตัวหนังสือบ่อ่านเม็นได้บ่ยางถือกล่องยางอ่านเม็นบ่ได้เลย
ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ คลิปนี้ก็เอาไว้สำนีก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ